สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกันอีกเช่นเคยครับ ตำแตงครับวันนี้ตำแตง ผู้ลางคนบ่เคยเบิ่งก็สิว่า เอ้า คือกินดึกแท้ เพิ่งเลิกงานครับ เพิ่งเลิกงาน เดี๋ยวต้องสับบักแตงก่อน นะครับ ก็ต้องสับบักแตงก่อน ปลาแดกขวด ขวดขี้ฮ้าย แตงก็สองลูกสิบบาท ประเทศไทยตอนดึก ประเทศอื่นอาจจะเพิ่งหัวค่ำก็ได้ครับ ไม่รู้ว่า แต่ละประเทศนี่เป็นยังไง มันน้อยหรือว่ามันเยอะนี่ลูกเดียวเนี่ย อาจสิหลายแล้วล่ะ เดี๋ยวสิกินบ่เบิด เพราะว่ามีหมูยออีกท่อนหนึ่ง ซื้อมา ห้าสิบสี่บาทเซเว่น พริกกระเทียม ใส่หน่อยเดียวไม่กินเค็ม ชอบกินเปรี้ยวๆ ใส่มันเบิดโลด นัวละ อันนี้ไม่ใส่ชูรสนะครับ ไม่ใส่ชูรส ใส่แต่ปลาแดกกับน้ำปลา อ่าเรียบร้อยมากินนำกันเด้อครับบัด เดี๋ยวปรับหน้ากล้องแป๊บหนึ่ง ครับเรียบร้อย มาเด้อมาเด้อ บางเว้นบีบออกแล้วซิวเม็ดนี่แต่หัวค่ำเม็ดใหญ่โพดเลย จะมาพูดเรื่อง call center ให้ฟังครับนี่ มีน้องที่ทำงาน เขาเล่น TikTok TikTok แต่มันก็มีฝรั่ง ทักเข้าไปในไลน์ เข้าไลน์เข้าไลน์อัตโนมัติ แล้วก็มาคุยจีบถามโน่นถามนี่ น้องคนนี้ก็อุตส่าห์ดีใจ มีฝรั่งมาจีบ คิดว่าจะได้ผัวฝรั่งแล้วคราวนี้ ตามประสบการณ์ที่เคยเจอนะครับ อย่างของผมเนี่ยก็มีเอเชียทักมาทำชวนทำธุรกิจ จะมาซื้อคอนโด เรื่องน้องที่ทำงานนี่เดี๋ยวเล่าต่อ เอาเล่าที่ผมเจอให้ฟังก่อน ชวนทำธุรกิจจะแบ่งกำไรเท่านั้นเท่านี้ แต่ก็ถ่ายรูปมาให้เราดูอวดร่ำอวดรวย จะมาทำธุรกิจที่เมืองไทย เราก็รู้อยู่แล้วแหละว่าเป็นมิจฉาชีพ ก็อยากรู้ว่ามันจะวิธีการคุยของมันเนี่ยมันจะคุยแบบไหน แล้วมันจะหลอกเอาเงินเราวิธีใดว่างั้นเถอะ ก็เหมือน คอลเซ็นเตอร์ทางโทรศัพท์นั่นแหละ มันก็หาวิธีหลอกล่อ อย่างนี้โทรศัพท์นี้ก็มีจากธนาคารทุกธนาคารเลยโทรมา คุณโน่นนี่นั่นมันก็ว่าไปทั้งที่เราไม่ได้ทำธุรกรรมกับธนาคารนั้นเราก็รู้ แต่เราก็ คุยดูลีลามันว่ามันจะคุยยังไง อ่าแล้วก็พัสดุนี่คือ เป็นวิธีหากินของ คอลเซ็นเตอร์ ส่งพัสดุมาจากประเทศโน้นประเทศนี้ให้คุณไปรับเสียค่าธรรมเนียมโน่นนี่นั่นอ่า ล่าสุดเมื่อวานนี้ก็จาก TikTok จาก TikTok โน่นนี่นั่น อันนี้ไม่เคยเล่น TikTok เลย ก็ ก็มีแต่มิจฉาชีพนั่นแหละ แล้วของผมที่ชวนทำธุรกิจที่ทักเข้ามาใน ไลน์ ก็จะใช้เวลาไม่เกินหนึ่งเดือนปิดยอด พอจะลงท้ายเนี่ยของการจะมาทำธุรกิจเนี่ยเขาจะบอกว่า เขาจะเดินทางมาเมืองไทยและจะส่งพัสดุมาก่อน เขาก็ขอ password โน่นนี่นั่นที่อยู่ อืมให้เราไปรับให้ไอ้เราก็นึกในใจ มึงรวยขนาดนั้นมึงจะมายุ่งกับกูทำไมนั่นแหละ มึงก็หาบริษัทที่เขารับส่งอะไรโน่นนี่นั่นสิเยอะแยะไปถ้ามึงรวยจริงอ่ะนั่นแหละ ก็เลยถามไปตรงๆเลยว่า เอ้า แบบนี้มัน call center เนี่ย สแกมเมอร์ใช่ไหม อืมมันก็พูดอ้างไปอย่างอื่น แล้วมันก็บอกว่างั้นเราก็คงจะร่วมธุรกิจกันไม่ได้ โอ้โหแน่นอน ผมไม่ทำธุรกิจกับพวกนี้หรอกก็บอกไปอย่างนี้ แล้วก็บล็อกไปก็ตัดไปนั่นแหละ อันนี้คือวิธีที่หนึ่ง กับวิธีที่สองพวกที่อยากได้ผัวฝรั่ง น้องที่ทำงานน้องผู้หญิงที่ทำงานเนี่ย ก็เยอะแยะทั่วไปนั่นแหละ เยอะแยะทั่วไปยิ่งอยู่แถวสุขุมวิทแถวสีลมเนี่ย แสวงหาแบบนี้ทั้งนั้น ก็ของน้องผู้หญิงที่ว่าเนี่ยอันนี้ประสบประสบการณ์ของแต่ละคนนะครับมาเล่าสู่กันฟังอันนี้เพิ่งโดนไปหมาดๆ เขาก็มาเล่าให้ฟังว่าเนี่ยมีฝรั่งทักไลน์เข้ามา ก็เลยบอกว่าอ๋อมันเป็นสแกมเมอร์ ก็คือจะคุยไปก็คุยได้ ไม่เป็นไร แต่ถ้ามันขอเงินเมื่อไหร่นั่นแหละคือ ของแท้ แต่ขอเงินที่ว่านี่ไม่ใช่บอกว่าผมขอเงินคุณหน่อยนะไม่ใช่นะ มันจะมีแนวมาแบบว่า ล่อลวงให้เราเกิดความอยาก อืมแต่เคสเนี้ย มันเอาเช็คมาล่อ บอกว่า ผมจะเดินทางไปมาเลเซีย เอาเช็คเข้าธนาคารแต่ว่าเอาเงินออกไม่ได้ต้องเสียค่าธรรมเนียม อ่าก็ส่งมาล่อทางนี้ ก็ตีเป็นเงินไทยสี่สิบห้าสิบล้าน มันก็บอกว่า ช่วยผมหน่อยนะ ผมทำธุรกรรมเอาเงินออกมาไม่ได้ต้องเสียค่าธรรมเนียม คุณช่วยผมหน่อย มันต้องเสียค่าธรรมเนียมประมาณ สองหมื่น สองหมื่นนี่มันไม่ยอมบอกนะว่าเป็นสองหมื่นอ่าเงินมาเลเซีย เงินต่างประเทศ อันนี้ก็เข้าใจว่ามันเป็นสองหมื่นเงินไทย คนที่รู้เขาก็บอกแล้วว่า แต่เขาคิดว่าจบไปแล้วเนาะ บอกไปแล้วว่า เออ มันขอเงินนั่นแหละ สแกมเมอร์ ก็เหมือนจะเงียบไป แต่ฝั่งมิจฉาชีพเนี่ยไม่วางมือ คือโทรแบบจิกๆ โทรแบบให้ทางนี้กดดัน พอทางน้องผู้หญิงนี่กดดัน กดดันมาก กูจะเอายังไงดีกับชีวิต เออ ชอบเขาก็ชอบ ชอบ เอ ไอ ก็ชอบ อืม ชอบมาก เขาส่งรูปหล่อๆมานี่ชอบมาก ส่งทรัพย์สินมาให้ดูโน่นนี่นั่น อันนี้คนไม่มีประสบการณ์เนาะไม่รู้ มันก็เชื่อไปหมดนะ แล้วมีความอยากอยู่แล้วด้วย เงินไม่มีก็ไปหากู้ยืมมาแอบโอนไป แอบโอนไปให้เขา พอโอนไปแล้วถึงมาถามเรา อ้าว ก็คิดว่าจบตอนที่บอกแล้วไม่ใช่หรือว่าให้เลิกคุยไป ทำไมยังไปแอบโอนอีก ชิบหายแล้วทีเนี้ย มันตั้งสองหมื่นกว่า กู้ยืมเข้ามาด้วย ก็ยังไปคุยกับมันต่ออีกนะว่าอยากได้เงินคืน มันมีที่ไหนเขาจะคืนให้ ฉันไม่อยากได้อะไรแล้ว ฉันอยากได้เงินคืนว่าสั่น โอ้ยเนาะ คนเฮา ข่าวพวกนี้มันมีเป็น สี่สิบห้าสิบ ปีมาแล้ว ไม่รู้ไปมุดอยู่ที่ไหนก็ถึงไม่ค่อยรู้เนี่ย กับไอ้พวกที่ลงทุนน่ะ อืม ให้ลงทุนเอาเงินอะไรนะ เขาติดประกาศเยอะแยะไปหมดเลย ตามรถมงรถเมล์ แต่อย่างว่าแหละบางคนไม่เคยขึ้นรถเมล์ก็ไม่เห็นหรอกว่าเขาประกาศเยอะแยะตามห้องน้ำปตท.พวกนั้นน่ะ ตำรวจเอาไปติดไว้เต็มไม่หมดไม่รู้จักพากันอ่าน เขาก็บอกอยู่ว่าอย่าไปหลงเชื่อ พวกหลอกให้เอาเงินไปทำงาน อืม ให้เงินทำงาน เอาไปลงทุนแล้วรอรับกินดอก ตอนแรกก็แล้วแต่เขาจะพูดแต่ว่าลงทุน อ่า ห้าพัน หนึ่งหมื่น แล้วเขาก็อ่อยเหยื่อด้วยการให้นะให้จริง อย่างลงทุนไป ห้าพัน เนี่ยเขาอาจจะให้เพิ่มมาอีก อ่า สัก สามพัน ก็เป็น แปดพัน เขาบอกว่า อุ้ยได้ อ้าว ต่อไปเขาก็จะบอกว่า ต้องลงทุนเพิ่มอีกเท่านั้นเท่านี้เป็นหมื่นหนึ่ง เป็นหมื่นห้า อืม ช่วงสองทีแรกเนี่ยอาจจะได้คืนอยู่ ได้กำไรอยู่ ทีนี้เพราะความโลภอยากได้เยอะโอ้ยอย่างนี้ต้องไปขายที่ขายรถขายบ้านมาแล้ว อยากจะได้เยอะๆอยากจะได้เงินแสน ลงทุนไปแค่ไม่กี่พันนี่ได้มาเป็นหมื่น ถ้าลงทุนเป็นแสนคงได้มาเกือบล้านแล้วมั้ง นั่นแหละความโลภ ปรากฏว่าพอมันได้ทุนไปเยอะแล้วทีนี้มันไม่คืนแล้วทีนี้ ปิดหายไปเลย เรื่องพวกนี้ไม่ใช่เพิ่งเกิดนะครับมันเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยตอนผมเพิ่งเข้ากรุงเทพใหม่ๆก็ตกเข้าไปประมาณ จะสี่สิบปีแล้วตั้งแต่สมัยการบินไทยยังดังๆอยู่นู่น แชร์การบินไทยนู่น นั่นแหละ แต่มันไม่มีสื่อไม่โด่งดังเหมือนอย่างทุกวันนี้ มีคนรู้จักกันนะเขาหอบเงินใส่ถุงสมัยก่อนไปธนาคารไปไหนเนี่ยมันจะหอบเงินใส่ถุงกระดาษใช่ไหมอืม เขาก็หอบมาโชว์เรา ไอ้เราก็นึกรู้ในใจแล้วล่ะว่า มันก็ได้แต่ทีแรกแค่นั้นแหละต่อไปก็คงจะเอาไปให้เขาหมดนั่นแหละ แล้วเราน้องน้องผู้หญิงที่ ทำงานนี้ต่อ พอรู้ว่าโดนหลอกก็บอกไอ้ไอ้ก็คุยกับไอ้คนนั้นแหละไป ไอ้คนนั้นมันคุยไม่เป็นหรอกมันพิมพ์แต่ตัวหนังสือก็มีผู้หญิงมารับหน้าคุย บอกว่าเป็นเมียคนขับรถ คนขับรถเจ้านายนี่เจ้านายเขาไม่มีโน่นนี่นั่นอ่าก็ไอ้คนนี้แหละเป็นคนดำเนินการเองผู้หญิงคนนี้ เป็นคนพิมพ์ดำเนินเรื่องทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ไอ้คนที่คิดไม่ได้เขารู้ไม่ทันก็คิดว่ามันเป็นคนละคนกัน แล้วพอไปแจ้งความที่ สถานีตำรวจทองหล่อ ก็ไปเจอที่โดนแบบเดียวกันนี่อีกสองคน แค่วันเดียวแล้วเนี่ย เฉพาะไปอยู่โรงพักได้ไม่ถึงสองชั่วโมงเนี่ย อีกสองคนนั้นก็ประเภทอยากได้ผัวฝรั่งนี่แหละ โดนไปคนละหกหมื่นเจ็ดหมื่น ไม่ถึงแสน อืมหลอกกับมุกนี่แหละมุกตื้นๆเนี่ย ที่จริงนะเขาน่าจะคิดได้เนาะโอ้ยถ้ามันรวยเป็นสี่สิบห้าสิบล้านขนาดนั้น มันไม่มีทางเป็นไปได้หรอกที่ไม่มีเงินจะซื้อข้าวกินไม่มีเงินไปเสียโน่นค่าโน่นนี่นั่นเนี่ย วิธีการมันมีเยอะแยะอีกถ้ามันรวยจริงอะนะ แต่ไอ้ที่เพราะความอยาก เพราะความอยากของคนนี่แหละ มันบอกให้กดโน่น จิ้มโน่น จิ้มนี่ ก็ อ้าว ทำตามมันสั่งหมด เพราะว่ามันก็มีประสบการณ์ ใช่ไหม มันคุยกับคนมาเยอะ มันก็รู้ว่าวิธีจะล่อลวง จะล่อลวงวิธีไหนถึงจะได้ ให้คนโอนเงินให้มันน่ะ โดยเฉพาะ อย่างพ่อแม่ตามที่อยู่บ้านนอกอะเนาะ เขาไม่เคยเล่นโทรศัพท์รุ่นใหม่อะ อ้าว ลูกเต้าก็อยาก อา ให้พ่อ แม่ได้เล่นโทรศัพท์ดี ๆ ก็ซื้อไปให้ อ้าว พอเล่นเป็นแล้วก็ไปกดไปคุย เขาก็จะหลอกเอากับคนพวกนี้แหละ พวกคนแก่ที่มีตังค์เนี่ย พวกขี้ตกใจง่ายเนี่ย โดนมันหลอกให้ตกใจ เอาตำรวจมาอ้างโน่นนี่นั่น ธนาคารมีแทบทุกธนาคาร โทรมาแต่ละวัน ก็คือไม่ได้บล็อก อ่า แบบบล็อกมิจฉาชีพ เราก็อยากจะคุยเนาะ เราก็ไม่ได้แบบทำแบบเป็นบล็อกอย่างงั้น อืม บล็อกเบอร์มิจฉาชีพ แค่เห็นเบอร์มันขึ้นเราก็รู้เลยมีบวกนำหน้าเนี่ย มีบวกนำหน้า แล้วก็จาก อ่า ธนาคารทุกธนาคารนั่นแหละมันโทรมา อ๋อ ไม่ว่างครับ ไม่สะดวกคุย ก็แค่นั้นก็จบ ไลฟ์นี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับที่มารับฟังด้วยกัน อืม มาชมเป็นกำลังใจให้ สวัสดีครับ